หลังจากที่ชาวซิกได้เข้าพิธีปาหุนแล้วจะต้องถือครองเครื่องครองประจำกายทั้ง5ประการตามวินยัยที่เรียกว่าปัญจักกะกาหรือเครื่องหมาย5ก่อเพื่อความเป็นชาวซิกที่สมบูรณ์เครื่องหมายกอหประการนี้ประกอบด้วย1เกตหรือเกษาคือการไม่ปลงผมและโกนหนวดเคราและต้องพกศีรษะเพื่อรักษาเกษาให้สะอาดเป็นเครื่องแสดงถึงความมีเกียติและศักดิ์ศรี 2. กังคาคือหวีไม้ขนาดเล็กเสียบไว้ในเกษาไว้ทำความสะอาดผม 3. การาคือกำไลข้อมือเหล็กกล้าสวมที่ข้อมือเพื่อรำลึกถึงพระเจ้าพระาศาสดาและเตือนสติไม่ให้กระทำความชั่ว 4. กิรปานคือดาบประจํากายไว้ปกป้องธรรมะให้พ้นจากอธรรมทั้งเพื่อตอนเองและผู้ที่อ่อนแอ และ5กระแชราคือกางเกงขาสั้นชั้นในเพื่อความสง่างามและความสะดวกในการทำงานและการเดินทางกรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย